สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ search หา Jewel บวก Level Skill ที่เราได้จาก Arbiter of Ash นะครับ โดยวิธีใหม่ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกวิธีเก่าก่อน วิธีเก่าแต่ก่อนเรา search เราต้องไปดูตารางตัวเลขอะไรพวกเนี้ย แล้วเราต้องมา search นี่ใช่ไหมครับ search hashtag to level of all แล้วก็ hashtag เป็นตัวเลขตามที่เราหาในตารางนั้น แต่ว่า อ่ะ อย่างที่เพื่อนๆสังเกต เนี่ย มันไม่มีขึ้นแล้ว ตอนนี้เขาได้ปรับใหม่ให้มัน search หาได้ง่ายขึ้นแล้ว อ่ะ อย่างเช่นผมจะหาสกิล Bone Stomp อ่ะ เราสามารถพิมพ์สกิลขึ้นไปได้เลยครับ เนี่ย Bone Stomp เนี่ย ก็จะมีแค่ Bone Stomp เท่านั้น โอเค เขาได้ปรับใหม่แล้ว ให้เราได้หาง่ายขึ้น โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ